มาพ้อเห็ดนางรมฮ้าง เอาได้บ่นี่ สิเบิ่งดู บ่มีหนอนเอาเด้อ พี่น้อง ยายแอ๋วย่างเข้ามาพ้อเห็ดนางรมแล้วเบิ่ง บ่คิดว่าสิมาพ้อจ้อย เหยียบบ่ย่างเข้ามานี่เด้นี่ กำลังแต่ว่าสิย้ายป่าแล้ว บัดนี้เลยว่ามาส่องเบิ่งขอนใหญ่ๆ นี่จ้านี่ ขอนใหญ่ที่ล้มอยู่หั่นน่ะจ้า มีแต่หนาม เข้าไปบ่ได้ เดี๋ยวมาพ้อหม่องนี้ซั่นตั๊วบาดนี้ เหยียบบ่เอายามมานำ เบิ่งจ้า เอาได้แน่เด้อ อย่าเป็นหนอนเด้อ สิเอาไปนึ่ง อย่างงามเลย โอ้ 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 หลุดซะเนาะ หลุดซะเนาะ พุ้นน่ะจ้า เป็นแนวนี้บ่แม่นอีกขอนหนึ่งทางในสิออกคือกันติเนี่ย แต่ยายแอ๋วขี้คร้านย่างเข้าไป มันอยู่เลิกอยู่ไกลโพดจ้า สิย้ายป่า สิไปอีกป่าหนึ่งนะ พอดีอันมื้อที่ยายแอ๋วไปได้เห็ดนางรมนะพี่น้อง ไปลืมมีดไว้พุ้น สิไปนำหามีดพร้อม บ่ฮู้ว่าสิยังบ่บุ อาทิตย์กว่าแล้ว จักเอาได้บ่ได้ ดึงเอาไว้ก่อนนะ เอ้า มันดึงยากแท้ วางมันซะก่อน เดี๋ยวค่อยตรวจว่ามีหนอนบ่มีหนอน อันนั้นน้อยโพด โอ๊ย หลุด โอ้ หนามแม่ โอ้ คิดว่าสิเอาได้หมดอยู่เด้นี่ คิดว่า <laughs> คิดเอา ย่างไปหาเบิ่งอัน สิไปหาเบิ่งอันเห็ดแม่ไก่ป่าบางหั่น เข้าไปในป่าหกบ่หกว่า ต้นเฟิร์นท่วมหัว บักเห็บก็ไต่ยายแอ๋วบ่ได้เห็ดจ้อย เอา อย่างงามเลย <laughs> บ่คิดว่าสิฟลุก <laughs> ไม่คิดว่าจะฟลุกนะนี่ คิดว่าสิเอาเท่านี้ล่ะเนี่ย ขอนนี้ อันนี้จ่งเพิ่นไว้ซะ ห่างเลยล่ะ อันนั้นเอาบ่ได้แล้วจ้าพี่น้องนี่ ที่ยายแอ๋วดึงเอาดอกใหญ่ๆ หนอนเต็มเลย พี่น้องจ๋า ยายแอ๋วมาฮอดขอนเห็ดนางรมอีกขอนหนึ่งแล้วจ้า เบิ่งนี่จ้า ดีใจ โอ้ เพิ่นน่ะอย่างงามเลย ลางเทื่อก็ปาด ลางเทื่อก็ดึงจั่งซี้ล่ะจ้า แล้วแต่สถานการณ์ นี่จ้า มีอีกเด้อจ้า พุ้นน่ะจ้า อยู่ทางปลายๆ พุ้นน่ะ เดี๋ยวไปเอาหม่องหั้นบัดนี้ ยายแอ๋วมาลืมมีดไว้อยู่นำหมู่นี้ล่ะจ้า บ่แม่นขอนนี้ แต่ว่าอยู่ทางนี้ล่ะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งว่าสิยังบ่ จ้ะ นี่จ้าพี่น้อง ได้หลายเติบแล้ว เบิ่งนี่จ้าพี่น้อง สงสัยคือสิเลยไวเอาแล้วล่ะ แต่ว่ายายแอ๋วสิปาดเบิ่ง อู้ สิเบิ่งดอกนี่ ว่าแต่บ่มีหนอน เอาได้อยู่ สิเอาอยู่ เว้าผิด ถ้ามีหนอนก็คือว่าบ่เอา มีบ่นะหือ เดี๋ยวสิสีกมันก่อนจ้า บ่มีหนอนจ้านี่ ผ่านอยู่ เอาได้ เอาได้ก็เอาละซั่น ลืมมีดไว้อยู่ขอนนั่นล่ะจ้า บ่ฮู้ว่าสิยังบ่ยัง เห็นแล้วจ้า มีดแม่ใหญ่แอ๋ว มื้อนั้นมาก้มปาดเอาอยู่ใต้ขอนนี่ล่ะ ถิ่มมีดไว้หั่นเสยเลย นี่ ดีเด้อนี่ ยังอยู่ พี่น้องจ๋า ยายแอ๋วสิเก็บเอาเด้อนี่ กอนี่ <laughs> บ่จ่งไว้ดอก เอาได้อยู่นี่ พอเอาอยู่ แต่ก่อนนี่บ่เอาเด้ส่ำนี้ <laughs> อยากเห็นความงาม แต่ว่าจ่งไว้แล้วบ่เหลือนะ อันนั้นจ่งอยู่นั่น น้อยๆ นั่น เบิ่งอันนั้นอยู่สูงคัก ยายแอ๋วสิต่อยเอา สิได้บ่น้อน่ะเนาะ สิลองต่อยเบิ่ง ยายแอ๋วต่อยเพิ่นลงมาได้อีหลีจ้านี่ พี่น้องจ้า มื้อนี้ยายแอ๋วแวะมาเบิ่งขอนเห็ดนางรมขอนนั่น บาดทีนี้เลย เข้ามาเบิ่งตอเห็ดขอนสน เห็ดน้ำผึ้งตอนี้ที่ยายแอ๋วเก็บไปบ่หมดจ้า ละเบิ่ง งามโพดงามว่ะ อ้อมตอ อันที่ยายแอ๋วจ่งไว้บ่เก็บเพิ่นหมด แล้วก็อันที่บ่เห็นก็มีจ้า เพิ่นขึ้นมาอีกแล้วเบิ่ง ยายแอ๋วว่าสิเก็บเอากันนะ แล้วเบิ่ง เลือกเอาที่จุ่มๆ จ้าพี่น้อง จุ่มๆ ก็มีอยู่ เพิ่นใกล้สิหมดยามหมดหน้าเพิ่นแล้ว โอ้ แล้วเบิ่ง อย่างงามเลย มาเบิ่งทางนี้ แล้วเบิ่ง แล้วเบิ่ง สอดออกมา มุดออกมานำหมู่นี่ สิเบิ่งดู นี่ นี่ ยายแอ๋วสิเลือกเอาอยู่จ้า ป๊าด สิมันกินขาได้บ่มีปัญหาคือสิดีเนาะพี่น้อง แล้วเบิ่งอยู่เทิงตอก็มี มื้อนั้นบ่เห็นเด้นี่ บ่เห็นอยู่เทิงนี่จ้อย สะออนความงามหลาย มาเบิ่งขอนเห็ดนางรม มาเบิ่งเห็ดนางรมก่อนจ้า จั่งค่อยสิกลับไปเอาเห็ดน้ำผึ้ง เห็ดขอนสน นี่จ้า ที่ยายแอ๋วจ่งอันดอกน้อยๆ เพิ่นไว้ แล้วเบิ่ง ฮอยถืกแคะ แล้วเบิ่ง กำลังป่งขึ้นมาอีกพุ้นน่ะ กำลังขึ้นมาอีกก็มี เป็นจีเป็นจีน้อยๆ สิเบิ่ง นี่จ้า หม่องนี้ล่ะ มีอยู่เท่านี้ล่ะที่จ่งไว้มื้อนั้นน่ะ แล้วเบิ่ง หนอนบ่น้อนี่ เอาบ่ได้ดอกจ้าพี่น้อง แล้วเบิ่ง เจ้าของเพิ่น เห็นบ่จ้า หนอนขึ้นเบิดแล้ว บัดนี้มาเอากอนี่จ้าพี่น้อง อันแต่ก่อนยายแอ๋วบ่เอาเด้นี่ ตอนที่เพิ่นออกหลายๆ เลือกได้ โอ้ย เก็บเอาเทื่อละดอกดีกว่า เป็นจั่งซี้ นั่น เพราะว่าอัน ตอนนี้เพิ่นสิหมดยามแล้วก็เลยเอาจ้ะเนี่ย เลือกบ่ได้แล้ว เดี๋ยวค่อยตัดขาอีก เอา อันนี้บ่เอา จะเบิ่งทางนั้น มันสิเอาน้อยๆ นี่ นี่รุ่นแซ่บอะ แบบนี้แซ่บอะจ้า โอ้ย ขาแท้ เอา ได้เท่านี้ละติกว่านี้ มาเบิ่งหม่องนี้ สิเบิ่ง วางไว้หั่นซะก่อน ตัดขา อันนี้เด้อ เป็นจั่งใด ตาเอาบ่ เอาสองสามดอกจ้ะ แล้วเบิ่งขา เบิ่งขาเพิ่น สะออน คันแม่นบ่ย้านว่าท้องอืดเนาะพี่น้องเนาะ เอา เอ้ย ว่าสิดึงขึ้นมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำดีๆ ก็ได้ จ้ะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งขาใหญ่ๆ บัดนั้นน่ะ โอ้ย นี่บ่เอา เดี๋ยวพาเบิ่งอันนี้จ้ะ เบิ่งขาเพิ่น เอาอีก หม่องนี้แล้วก็พอแล้วจ้ะ เบิดหม่องเอาแล้ว ใหญ่แท้บ่เอา ได้เท่านี้ละตินี่ ได้ส่ำนี้ละ พี่น้อง ยายแอ๋วสิพาเบิ่งดอกนี้ละเบิ่ง อยู่ดอกเดียว โอ้ย อยู่ไปไกลแท้ เบิ่ง บ่เป็นหยังดอก เอามาเบิ่งนี่ ป๊าด ละเบิ่ง เบิ่งขาเพิ่นพุ้นน่ะ เอาหม่องนี้กันนะ มาเบิ่งเห็ดที่ยายแอ๋วได้มื้อนี้จ้าพี่น้อง นี่จ้า ก็ได้เห็ดนางรมเต็มกะต่าเลยพุ้น แล้วก็เห็ดขอนสนหรือว่าเห็ดน้ำผึ้งนี่ล่ะจ้า ก็ได้มาหน่อยหนึ่ง บัดนี้ยายแอ๋วก็สิขอลาสิจบคลิปไปเท่านี้ก่อนเด้อจ้า ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ จ้า โชคดีจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ